อานิสงส์การสวดบทมหาจักรพรรดิ บทสวดคาถามหาจักรพรรดินี้ เรียบเรียงโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ และพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งปวง พระเจ้าจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมกำลังของพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน ไปจนถึงอนาคต ตลอดจนกำลังของเทพพรหมผ่านมาที่รูปและนามของผู้สวด การสวดครั้งหนึ่ง มีอานิสงส์แผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ สามารถแผ่บุญปรับภพปรับเปลี่ยนภูมิ ให้แก่โลกวิญญาณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวดาประจำตัว เทวดาที่เกี่ยวข้อง ผู้มีพระคุณ บิดามารดา ครอบครัว หมู่ญาติมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้านายลูกน้องและบริวาร การอาราธนาบารมี ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อัญเชิญเข้าตัวเป็นการสร้างวิมานแก้ว คุ้มครอง ป้องกันภัย สร้างมหาบุญ สวดแล้วทำให้มีกระแสแห่งโชคลาภ ตามบุญที่สั่งสมมา ด้วยอานิสงส์จากคำบูชาพระศิวลี คาถาพระมหาจักรพรรดินี้ มีพลังงานมากมาย เมื่อสวดเป็นประจำทุกวัน จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม สามารถอธิษฐานขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆ หรือที่ติดขัด ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หากนำไปสวดบริกรรมระหว่างนั่งภาวนากรรมฐาน พุทธานุภาพจะคุมการปฏิบัติ บังเกิดเป็นวิมานทิพย์ ครอบคลุมกายและจิต สามารถอธิษฐานครอบวิมานให้แก่ตนเอง หรือผู้อื่นได้ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะลังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ